สวัสดีค่ะ อยู่กับบ้านไร่เพชรไพรินทร์นะคะ ก็เตรียมตัวออกไปทำงานกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมีงานอะไรให้ทำบ้างนะคะ เตรียมให้พร้อม ไปค่ะ ทำงานกัน ต้นขนุน อายุหนึ่งปีนะคะ สูงต่ำไม่เท่ากัน แต่ยอดมีหนอนแทะซะแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมา ตัดเอากิ่ง ที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ยอดออกบ้างเพื่อว่าจะไม่ให้เขาสูงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ดูนะคะ ยอดเขา น่าจะถูกหนอนกิน เราจะต้องมาตัดแต่ง เอายอดเขาออก ต้นนู้นก็เหมือนกัน ต้นนี้ สูงเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ไม่สูงมาก ใบสมบูรณ์ดี ต้นข้างหลัง มีหลายต้นเลยนะคะ เราจะต้องมา ตัดกิ่งตัดใบเขาออก นะคะ วันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ ท้องฟ้าครึ้ม ครึ้มหมดเลย ไม่แน่ใจว่าจะทันฝนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า ฝนยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาตัดแต่ง กิ่งของต้นขนุนกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงตรงนี้ก็อายุ หนึ่งปีเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งปีเช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ค่อยสูงนะคะ แต่ลำต้นแข็งแรงมาก นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ปีนี้ให้ลูกนะคะ เป็น มะม่วงเขียวใหญ่ ปีนี้ได้กินลูกแล้ว ส่วนต้นนี้นะคะ คือเขียวเสวย ปีก่อนได้กินลูกเช่นกัน แต่ปีนี้ไม่ติดเลย ออกช่อแต่ร่วงหมดเลยนะคะ ปีนี้มีมะม่วงให้ได้กินอยู่ต้นเดียวเอง